สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ Martin Phu ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมารู้จักกับนาฬิกาแบรนด์ที่ชื่อว่า KNOT นะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับเป็นนาฬิกาอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นงานแบบ Made in Japan นะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นเพียงแต่ว่าอาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเขามีคอนเซปต์มีเรื่องราวนะครับแล้วก็มีแนวคิดยังไงนะครับนี่ซึ่งก็เป็นนาฬิกาที่ทางแบรนด์เนี่ยส่งมาให้ผมรีวิวนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ Martin Phu เนี่ยสามารถที่จะรีวิวในแบบฉบับของตัวเองอย่างอิสระเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามาชมนาฬิกากันก่อนดีกว่านะครับนาฬิกาของเขานะครับก็จะเป็นดีไซน์ที่มีความเป็นมินิมอลนะครับอย่างเรือนนี้นะครับตัวเรือนเนี่ยก็จะมีขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับจะมีฟังก์ชันก็คือจะมีวันที่อยู่ที่บริเวณ สามนาฬิกานะครับเข็มวินาทีของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะก็คือเป็นสีออกน้ำเงินนะครับเป็น dial ที่เป็นสีออกอมดำนะครับแล้วก็เฟรมเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตัวเลขนะครับแล้วก็ตัว marker เนี่ยจะมีความชัดเจนนะครับแล้วก็ทุกเรือนนะครับจะ made in Japan นะครับ ทั้งสายแล้วก็ทั้งตัวนาฬิกานะครับ KNOT เนี่ยเวลาที่เขาจำหน่ายนะครับเขาจะขายแยกกันก็คือตัวเรือนนาฬิกานะครับจะอยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนสายนะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่เส้นละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าสายที่ผมได้มาในวันนี้นะครับที่ทางแบรนด์ส่งมาให้เนี่ยจะเป็นสายจีนที่มีความพรีเมียมนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับอย่างสายจีนของเขาเนี่ยนะครับก็คือเป็นจีนที่ มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ finishing งานทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือเป็น made in Japan แล้วก็เป็นงานแบบ handcraft ทำมือทั้งหมดนะครับจะมีโลโก้ KNOT อยู่ตรงนี้เล็กๆนะครับ นี่ แล้วก็เป็นจีนแบบเป็นเดนิมจริงๆนะครับตอกหมุดมือนะครับนี่ ตัวนี้เขาก็จะมีการสลักนะครับเป็นโลโก้ของแบรนด์ยีนเลยนะครับ นี่ ชื่อว่า KAIHARA Denim นะครับ นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการสลักเป็นโลโก้ของแบรนด์นะครับอยู่ที่ buckle ด้วยเช่นเดียวกันก็ใส่ใจรายละเอียดในสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความพิเศษของนาฬิกา KNOT ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนสายได้เองและสายของเขาเนี่ยทุกเส้นจะมีเรื่องราวและมีที่มาที่ไปนะครับถ้าเป็นสายที่เป็นแบบสายคล้ายๆสายนาโต้นะครับซึ่งสวยมากก็จะเป็นผ้าไหมเป็นเป็นเป็นด้ายเป็นไหมที่ใช้ในการทำชุดกิโมโนที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นโรงงานที่เขาใช้ในการผลิต กิโมโนให้กับจักรพรรดินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นสายหนังเห็นสาย stainless steel หรือว่าเห็นสายที่เป็นสายที่เป็นเดนิมต่างๆนะครับของแบรนด์ KNOT เนี่ยเพื่อนๆจะมั่นใจได้ว่าทุกเส้นเนี่ยมีเรื่องราวมีที่มาที่ไปนะครับและที่สำคัญคือมีแบบให้เลือกเนี่ยเยอะที่สุดเพราะว่าเขามีแบบให้เลือกแบบหลักหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราลงทุนกับนาฬิกา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปุ๊บเราก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนสายได้เองนะครับแล้วก็ระบบฟังก์ชันการเปลี่ยนเนี่ยคือง่ายมากๆนะครับให้ดูอีกนิดนึงในกล่องว่าเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับนี่ ก็จะมีเป็นแบบใบ warranty นะครับใบรับประกันนะครับนี่ซึ่งเขาก็จะเขียนให้เลยนะครับ shop เป็นสุขุมวิท สี่สิบเจ็ด นะครับนี่วันที่ เก้า เดือน เก้า นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ จะเป็นเหมือนลักษณะคือเป็น booklet นะครับ แบบนี้ นะครับก็คืออธิบาย ทั้งหมดนะครับว่าใส่สายยังไงนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะครับก็คือเอาไว้สำหรับเวลาที่เราเปลี่ยนสายนาฬิกาแล้วก็ตัว buckle นะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ นี่เพื่อนๆจะสังเกตว่าเขาจะมีโลโก้เป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนตัว Q แต่จริงๆแล้วนะครับที่มาที่ไปของตัว Q หรือแบบโลโก้แบบนี้เนี่ยคือเชือกครับเป็นเชือกที่เอามาผูกกันนะครับคำว่า knot นี่ก็คือเหมือนการผูกเชือกผูกเงื่อนหรือว่าผูกปมนะครับเขาอยากจะให้ชิ้นส่วนอะไรต่างๆของนาฬิกาชิ้นเล็กๆเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็กลายเป็นนาฬิกานะครับแล้วก็เอาวัฒนธรรมของความเป็นนาฬิกาในแบบฉบับของญี่ปุ่นเนี่ยไปเชื่อมโยงกับผู้คนทั่วโลกนะครับก็เลยเป็นตั้งชื่อแบรนด์ว่า KNOT นะครับแล้วก็โลโก้เขาเนี่ยก็จะเป็นเชือกในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งภาษาญี่ปุ่นก็จะเรียกว่ามุสุบุนะครับนี่ ก็มีคอนเซปต์มีแนวคิดนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบนะของนาฬิกาเรือนนี้ก็คือกระจกของเขาเนี่ยเป็น sapphire นะครับมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ป้องกันการขีดข่วนที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลงทุนกับนาฬิกาไปหนึ่งเรือนเราก็สามารถที่จะใช้งานไปได้อย่างยาวนานนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเขามีความมินิมอลนะครับค่อนข้างบางนะครับแล้วก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองประกอบนาฬิกาให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ผมอาจจะมองผ่านกล้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะดูไม่ชำนาญนะครับวิธีการนะครับเพื่อนๆก็เล็งอย่างนี้เลยครับเล็งเอาตัวด้านหนึ่งเนี่ยนะครับใส่เอาไว้ที่ฐานนะครับแล้วก็เอานิ้วเนี่ยกดลักษณะแบบนี้นะครับนี่ แล้วต้องพยายามหารูของเขาเนี่ยให้ตรงล็อกนะครับว่าล็อกของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ นี่เรียบร้อยแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่แล้วก็เปลี่ยนสายเองได้นะครับจับนาฬิกาให้แน่นนะครับแล้วก็เนี่ยครับใส่ไปอีกด้านหนึ่งลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็กดตัวล็อกตรงนี้ลงนะครับ เขาก็จะเป็นเหมือนสปริงนะครับ แบบนี้ แล้วก็พยายามดันให้ตรงรูของเขาแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถเปลี่ยนสายในแบบที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับวันนี้ผมก็เลยลองใส่เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับว่าเวลาที่ใส่ออกมาแล้วเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับความสวยงามหรือว่า feeling นะครับนี่ ก็ใส่ง่ายนะครับเพราะว่าสายเนี่ยเป็นสายหนังแท้นะครับแล้วก็ยีนเนี่ยเวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยสีเนี่ยจะเฟดเหมือนกับกางเกงยีนเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ คือประกอบออกมาปุ๊บแล้วดูสวยงามนะครับ ดูเป็นมินิมอลที่มี detail อะ เห็นไหมครับ ผมเองผมก็ไม่เคยมีนาฬิกาแบบแนวนี้มาก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเรือนแรกที่เป็นลักษณะคือ character แบบนี้เลย ที่เป็นแบบหน้าปัด สี่สิบมิลลิเมตร นะครับ แล้วก็เป็นมินิมอล แล้วก็เปลี่ยนสายเองได้นะครับ นี่ก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับวันทำงานหรือว่า complete look ของตัวเองเนี่ยให้ดูแตกต่างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบชอบนาฬิกาที่เปลี่ยนสายได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะสนุกกับการแต่งตัวมากๆ เช่น วันนี้ผมอาจจะใส่เป็นเสื้อยืดสีขาว ใส่กางเกงยีนนะครับ แล้วก็ใส่เป็นรองเท้า sneaker สีขาวสักคู่หนึ่ง ผมก็เลือกสายที่เป็นยีนเนี่ยให้ match กันนะครับ หรือว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยผมใส่เป็นแจ็คเก็ตสีเขียวใช่ไหมครับ แล้วก็เสื้อตัวข้างในเนี่ยเป็นสีเทานะครับ เป็นกางเกงสีออก navy นะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าสีเทาอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะเปลี่ยนสายตรงเนี้ยให้เป็นสีเขียว แล้วก็เลือกให้เป็นสายนาโต้ก็ได้นะครับ ก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าเออมีธีมที่เป็นสีเขียวเนี่ยไป connect กับแจ็คเก็ตของตัวเอง ก็คือในความเรียบง่ายต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถมีฟังก์ชัน แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสายไปได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งสายทุกเส้นของเขาแน่นอนว่ามีที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็คุณภาพดี แล้วก็เป็นงานทำมือทั้งหมดนะครับ ที่สำคัญก็คือมีแบบให้เลือกเนี่ยเยอะมากนะครับ เขาก็เคลมเลยว่าแบรนด์เขาเนี่ยมีสายเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกนะครับ หลักหมื่นนะครับ คือมีเป็นหมื่นๆแบบนะครับ แต่ว่าที่เข้ามาในประเทศไทยในแต่ละซีซั่นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมเห็นนาฬิกาแบรนด์ KNOT เนี่ยครั้งแรกที่ร้าน Another Man นะครับที่ M Quartier นะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาจะมีช็อปอยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ หรือว่าใน Instagram ของแบรนด์ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะเอาไว้ทางด้านล่างนะครับว่ารายละเอียดแล้วก็ detail ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นาฬิกาเรือนนี้กันน้ำได้นะครับ อยู่ในระดับที่ ล้างจาน ล้างมือ ล้างรถ หรือว่าลุยฝนนะครับ ไม่เหมาะสำหรับการที่จะเอาไปใส่ดำน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เหมาะกับ everyday use มากกว่านะครับ สำหรับมุมมองบทสรุปแล้วก็วิเคราะห์นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ผมมองว่าหนึ่งเลยนาฬิกา KNOT เนี่ยคือนาฬิกาที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนสายนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนสายได้เอง เปลี่ยนสายได้ง่ายมากๆ เวลาถอดเนี่ยยิ่งง่ายครับ กดลักษณะแบบนี้ปุ๊บ แล้วปลดออกเลยนะครับ เวลาใส่เข้าไปก็ง่ายครับ เนี่ยครับอาจจะต้องเล็งนิดนึงเพื่อให้แบบลงเข้าไปอยู่ในรูนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะถอดเปลี่ยนสายได้เองแล้วก็ได้ง่ายนะครับ มีสายให้เลือกเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นเป็นนาฬิกาที่เวลาที่เราซื้อนะครับ เราอาจจะซื้อนาฬิกาหนึ่งเรือนที่เป็นตัวเรือนแบบนี้ แล้วอาจจะซื้อสายไปแบบหลายๆเส้น เอาไปเปลี่ยนในแต่ละวันก็ได้นะครับ นี่คือจุดเด่น จุดที่ สอง ก็คือตัวเรือนแล้วก็ตัวเครื่องของนาฬิกาเนี่ยเป็น Made in Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาเนี่ยเลือกโรงงานผลิตที่มีความชำนาญนะครับ แล้วก็งานสไตล์ที่เป็นแบบ Made in Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แน่นอนว่าต้องมีมูลค่าที่สูงกว่า ผลิตในประเทศอื่นๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งจุดที่สอง เขาเลยมีการปั๊มโลโก้ทั้งหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงนะครับ packaging ต่างๆเนี่ยผมให้ดูถุง เขาก็จะมาเลยว่าเป็น Made in Japan แบบนี้นะครับ นี่ packaging เขาก็แบบใส่ใจรายละเอียดนะครับ ก็มีถุงแบบเนี่ยแบบนี้แล้วก็ผูกเป็นริบบิ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจุดเด่นข้อที่สองก็คือเป็น Made in Japan นะครับ จุดเด่นข้อที่สามนะครับก็คือว่าเวลาที่เราใส่เนี่ยก็คือสามารถใส่แชร์กันได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง สมมุตินาฬิกาเรือนนี้สมมติผมเป็นผู้ชายใส่ปุ๊บ แล้วผมอยากจะให้แบบแฟนซึ่งเป็นผู้หญิงใส่ก็สามารถใส่ได้ ผมอยากจะให้พี่สาวของผมใส่ก็สามารถใส่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนเนี่ยสามารถใส่นาฬิกาแล้วแชร์นาฬิกาเรือนนี้ด้วยกันได้นะครับ ผมว่าอันนั้นเป็นคอนเซปต์ที่เขาคิดมาเป็นอย่างดี ก็คือวางแผนมาแล้วว่า ถ้าเขาออกแบบนาฬิกาหนึ่งเรือน ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยต้องสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายอีกหนึ่งข้อที่ผมชอบก็คือกระจกเป็น sapphire นะครับทำให้เวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรเวลาใช้งานในชีวิตประจำวันคือไม่ต้องดูแลอะไรมากมายครับ แบบรอยขีดข่วนต่างๆก็ ไม่มีนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยราคาเนี่ยอาจจะดูเหมือนราคาสูงนะ แต่ผมว่าก็เป็นราคาที่แบบพรีเมียมครับ สมกับ branding ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นราคาตัวเรือนอยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาสายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รวมกันเรือนนี้จะอยู่ที่ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับสำหรับคนที่ชอบในสไตล์ที่มีความมินิมอลแล้วก็เปลี่ยนสายได้นะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ KNOT ด้วยนะครับที่ได้ส่งนาฬิกาเนี่ยมาให้ผมเนี่ยได้รีวิวนะครับ แล้วก็ผมหวังว่าจะมีโอกาสได้รีวิวพวกสายต่างๆ รุ่นต่างๆ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะว่าเวลาที่เขาเปลี่ยนสายเนี่ยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของนาฬิกาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายเนี่ยมีผลต่อความรู้สึกมากนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเราลงทุนมาหนึ่งครั้งนะครับ เราใส่ไปได้นาน แล้วก็สามารถที่จะเข้ากับสายของเขาเนี่ยได้ทุกรูปแบบด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโออันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังมองหาข้อมูลนาฬิกาของแบรนด์ KNOT นะครับ จะได้มีนาฬิกาสวยๆเนี่ยมารีวิวให้ได้เห็นกันแบบชัดเจนนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็เห็นวิธีการเปลี่ยนสายว่า feeling ของนาฬิกาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดได้นะครับในเว็บไซต์ของเขา ซึ่งผมจะแปะเอาไว้ทางด้านล่างใน description ของคลิปนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยถ้ามีโอกาสจะแวะมารีวิวนาฬิการุ่นอื่นๆ หรือว่าเป็นสายประเภทอื่นๆของ KNOT นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นถึงฟังก์ชัน แล้วก็ความสวยงามนะครับ วันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu ลาไปก่อนครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ